ตอนนี้เราอยู่ที่เทียนจื่อฝางนะครับ ออกเสียงประมาณนี้ถามแท็กซี่เข้ามา จะเป็นตรอกร้านค้าเก่าของจีนนะครับ เป็นตรอกเก่าชุมชนเก่าของ shanghai นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็น่าเดินนะครับ มีของให้เลือกซื้อมากมาย เลี้ยวเข้ามาก็จะเจอ เป็นตรอกเป็นซอยอีกซอยหนึ่งนะครับ ร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลย นี่ก็จะเป็นอีกตรอกหนึ่งมันเลี้ยวเข้ามาหากันได้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศเริ่มคึกคัก ยิ่งดึกๆเย็นๆ คนยิ่งเดินเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่เด็กๆมาดู gift shop ของชำร่วยกันนะครับ อยู่ในย่านเถียนสื่อฝาง เข้าร้านขนมนะครับ เป็นลูกอมลูกกวาดนะ นี่นะครับ บรรยากาศตกแต่ง สไตล์จีนนะครับ แล้วก็ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็เป็นถนนคนเดินที่น่าเดินอีกจุดหนึ่งของ shanghai นะครับ